ชยอนเป็นไงบ้าง
ครับโอ้ยตื่นเต้นมากจริงๆ เอ่อตามพี่เขาตั้งแต่โดมินจุน
เออ
เออเราแบบจำได้ว่าเราจิกหมอนเลยเรื่องนี้
แฟนซีรีส์นะ
ใช่ตามตั้งแต่เรื่องนั้นเลยแล้วก็ดูดูผลงานพี่เขามาเรื่อยๆใช่ครับ
พอได้เจอเป็นไงบ้าง
เขินอะ
เออ
แต่ว่าได้แบบทักทายไปคำหนึ่ง
ว่า
Nice to meet you
เออ
จะให้ทักว่าอะไรอ่ะ
ภาษาเกาหลีนะ
ก็
ภาษาเกาหลีไง
อืม ลืมอ่ะเออน่าเตรียมเกาหลีมาอืม
อ๋อ เออเออ
แต่รอบหน้ารอบหน้า
แล้วแล้ววันนี้พอเราได้มาร่วมกับ Mido เป็นไง
ครับก็จริงๆก็แบบรุ่นนี้สวยมากแบบรุ่น Multifort ก็คือแบบเนี่ยผมก็ใส่อยู่ด้วยแฮปปี้มากก็แบบใส่มันได้ได้ทั้งลุคหรูหราลุคสปอร์ตได้หมดเลยครับ
เป็น shape ของ
ทีวีใช่ครับเอาทีวีมามาเป็นเอ่อต้นแบบ
ทีวี แฟนๆหน่อยว่าความความดีงามของ Mido รุ่นนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงๆถ้าใครได้เห็นตัวจริงก็จะชอบนะผมว่าแบบตอนตอนตอนมีโอกาสได้ถ่ายถ่ายแบบกับกับทาง Mido ด้วยแล้วแบบถ้าได้เห็นครั้งแรกก็คือชอบเลยยังไงก็เอ่อถ้าใครเดินผ่านเลยร้านของ Mido ก็แวะเข้าไปดูได้อาจจะแบบถูกใจอาจจะเสียเงินในกระเป๋าได้
เอออ่ะอ่ะมาถึงเรื่องเราบ้าง
ครับ
คลิปคลิปคลิปคือฮาเหมือนกันคลิปที่
คลิปไหนเอ่ย
คุณคุณโดนฉีดย
เยลลี่ ฉีดยา
ฉีดยาแล้วคนก็ดรา
า
อ๋อฉีดยา
ม่าว่าเออสถานพยาบาลหรือเปล่า
อ่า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 
เออ
เออ
ฉีดยาแล้วเจ็บอะไรอย่างงี้เหมือนคอมเมนต์ก็เยอะ
ใช่ เอออันนี้จริงๆผมต้องผมต้องขอโทษก่อนเพราะว่าผมน่ะลืมว่า เราไม่ได้เขียนแคปชั่นอะไรว่าจริงๆแล้วแบบแฟนผมเป็นหมอเอ่อเราลืมบอกจริงๆอาจจะลืมไปว่าจริงๆแล้วแบบแฟนผมเป็นหมอก็เลยก็เลยสามารถแบบฉีดให้ผมได้เขาก็ดู
ใช อืม ฉีดได้
ทุกทุกปีเขาก็จะดูแลเพื่อนๆดูแลคนรอบตัวดูแลครอบคนในครอบครัวอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างปีนี้เขาก็เหมือนเพื่อนๆผมกลุ่มผมก็ต่อคิวกันฉีด <laughs> จริงๆความตั้งใจแรกที่ลงคลิปอะครับมันมันก็คือว่ามันช่วงเนี้ยไข้หวัดใหญ่ระบาดก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แบบเออเผื่อมีใครเห็นอาจจะแบบชวนคนในครอบครัวชวนเพื่อนๆไปฉีดกันอะไรเงี้ยก็เลยเออลงคลิปขำๆไอ้ที่ผมสลบอะไรคือแกล้งเขาหมดอ่าใช่
ไปฉีด อ๋อ
เพราะเพราะหลายคนดราม่าว่าฉีดไม่ถูกวิธีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ ผมจริงๆเราเราเราแค่รู้สึกว่าคุณหมอพยาบาลทุกคนเขาก็หวังดีกับกับคนไข้อะสมมติเราเป็นคนไข้อะเนาะเขาก็อยากให้เราสุขภาพแข็งแรงแหละแต่การฉีดยาแล้วมันมีเลือดออกเด็กเราก็เคยเจอเราก็เลยแบบไม่ได้ตื่นตกตกใจอะไรเป็น
อืม
จริงๆพอมันมีคอมเมนต์แล้วเยลลี่เขานอยไหมคะ
ปกติ เอ่ออาจจะมีบางส่วนแต่ก็มีมีเอ่อเขาได้รับกำลังใจดีจากพยาบาลที่โรงพยาบาล <laughs> ว่าเพราะมันแบบเลือดออกกันได้จากจากประสบการณ์ของของพี่ๆพยาบาลที่ฉีดยาเขาก็เขาก็บอกว่าเออมันเลือดออกได้ คุณหมอไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราไปปลอบใจเขาไหมล่ะ
เออปลอบใจบอกว่าไม่เจ็บเลยแป๊บเดียวแปะพลาสเตอร์แป๊บเดียวก็หายแล้ว
เออ อืม
แล้วก็จากนั้นก็ลากเพื่อนมาฉีดกันต่อเพื่อนก็ปกติ
เออ
อ่ะแล้วมือคุณหมอเป็นยังไงบ้างนุ่มนิ่มไหมหรือว่าเวลาฉีดเขาแบบทะนุถนอมเราแค่ไหน
ผมดันไปถ้าใครได้ดูคลิปผมดันไปเก่งเล่นด้วยแหละมันเลยแบบ
อ่า
อะไรยิ่งเจ็บ
มันเลยยิ่งแบบฉีดยากไงแต่จริงๆแบบถ้าเราไม่เก่งมันก็มันก็ไม่มีอะไร
อ๋อคราวนี้ก็ ก็เรียกได้ว่าคนละครึ่งหมอครึ่งเราครึ่ง
แต่จริงๆมือนุ่มนะมือนุ่มนะ
เออนี่ confirm ใช่ไหม
confirm confirm มาฉีดได้นะครับ
เออ เออ
แซวเล่นแซวเล่น
เออ
อาการมีแฟนเป็นหมอมันมันดีอย่างนี้ใช่ไหม
รีวิว
รีวิวให้เราฟังหน่อยสิ
รีวิวเหรอเอ่อความดีมันคือ มันคือว่าเรามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพหรือแบบเราจะถามได้ได้ง่ายอ่ะแล้วมันจะได้ข้อมูลแบบเออมันเป็นประโยชน์จริงๆแล้วเขาก็ feel แบบ feel like feel like หม่าม้าแบบ
โอ้
คอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพอะไรเงี้ยอืมแล้วก็แบบไม่ได้ห่วงเฉพาะตัวเราเขาก็ห่วงเฉพาะคนรอบตัวเราด้วย พฤติกรรมอะไรที่ผมกับเพื่อนๆทำแล้วมันทำลายสุขภาพเขาก็จะห้ามไว้อะไรเงี้ย
อ่าอาทิเช่นที่เราถามไปแล้วได้คำตอบที่รู้สึกแบบว่าอืม
หรออาทิเช่น
ว้าวอาหารการกินต่างๆอะไรเงี้ย
โดนโดนดุไหมไหมคะมา
โดนบ่อยแต่ว่า ผมกับเพื่อนเริ่มชินกันแล้ว <laughs> ก็เริ่มหูชาแล้วเออชินชินแล้ว
เออ แล้วนี้เราจะมีแนวทางไปทำ YouTube คู่กันเลยมั้ยมีแฟนเป็นหมอดียังไง
เออ
อ่ะ
<laughs> จริงๆความความมันก็มีข้อดีข้อเสียนะเวลาเขาก็ยังเรียนอยู่มันก็อาจจะมีความยุ่งยุ่งด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถึงขั้นต้องรีวิวมั้งผมว่าต้องลองเองดีกว่า
อ๋อ
เขามีความเป๊ะไหมครับเพราะเขาก็แบบอย่างเงี้ยแล้วแบบปรับตัวเยอะไหมเราเป๊ะไหมครับ
เยอะผมว่าผมผมเยอะกว่า <laughs> เขาเขาจะ ไม่รู้นะมันเป็นนิสัยเขาแบบด้วยเขาเรียนอยู่ด้วยแล้วเนื้อหาการเรียนมันมันเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ ค่อนข้างจะเอาเวลาไปอยู่กับตรงนั้นเยอะอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาแบบสนใจประเด็นรอบตัวอื่นๆมากกว่าเราอะเราเองที่แบบต้องคอยอัปเดตเขาว่าแบบข่าวบ้านเมืองอะไรมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราแสดงว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาเรามีน้อยใจไหม
เออโอเคอะเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่ามันก็ต้องมาแมทช์กันให้มันให้มันเจอกันแหละ
เออ
แสดงว่า balance ดี
อืม ก็ดีบ้างบางเดือน
โอ้
แล้วแต่เดือนที่เขาแบบอยู่เอ่อวอร์ดหนักๆอะไรเงี้ยใช่ถ้าหนักก็จะได้เจอน้อย
อืม ใครขาดใครขาดกันไม่ได้มากกว่ากัน
ผมว่าข่าวนะ
โอ้
เอาไม่ใช่
แซวเล่นพอกันพอกัน
แต่พวกเราหวานมากอยู่นะ
แต่เราแต่เรามีงอนไหมที่แบบเขาไม่มีเวลาให้เราเราแบบ
เราเข้าใจมากเลยครับคือคือเราเราบอกกับเยลลี่ตลอดว่าแบบ เรียนให้จบ
เออ
เออตอนนี้เขาเรียนแบบเฉพาะทางแล้วเขาต้องเฉพาะทางของเฉพาะทางอะไรอย่างนี้อีกก็แบบเออเรียนให้จบไวๆอ่าเพราะแบบที่บ้านเขาก็เออ นั่นแหละเราก็อยากที่บ้านเขาคงอยากเห็นลูกให้เรียนจบ
เล่น
ก็คืออยากแต่งงาน
นึกว่าเล่นแต่งงานใช่
เรียนจบก่อนเรียนจบ
เออ เรียนจบปุ๊บแต่งเลยนะ
อ่ะแล้วสำหรับมาร์คถ้าถ้าถ้าที่บ้านเขา request มาอย่างนี้แล้วตัวเราพร้อมแค่ไหนกับเรื่องคำว่าแต่งงาน
โอ้ยังยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยครับแต่ว่าแบบเอาเอาให้เรียนจบก่อนเพราะว่าเส้นทางว่ายังอีกอีกพักหนึ่งอะเนาะแบบน่าจะอีกประมาณสามสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยครับ
อ่า นอกจากความรักเราดีแล้วความรักเพื่อนสนิทของเราก็ดีมาก
แข่งกันหวานเลยนะ
อันนั้นก็คือหวานทั่วไทย
อ๋อ คุณใบอะเหรอ
เออเรามีอะไร
แหม่
ถ้าเราเป็นชาวเน็ตหนึ่งคนเราอยากจะเม้นยังไงบ้าง
อยากจะเม้นหลายเม้นนะพยายามเม้นหลายหลายรูปแล้วนะคือแบบ
เออเอาแบบว่าเม้นสนิทกันเลยอ่ะ
คำพูดคำพูดที่เราจะเป็นเช่น
ล่าสุดเห็นในลงเอ่อลงยิมหรือเปล่าออกกำลังกาย
เออเออที่ออกกำลังกายอย่างเงี้ย
ออกกำลังกายคู่กัน
ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นออกกำลังกาย อยู่ดีๆก็มาออกกำลังกายขึ้นมา
รักสุขภาพเหรอ
แต่ดีแล้วแบบเห็นเพื่อนเรา happy ชีวิตแบบยิ้มแย้มแจ่มใส
เออ
ดูแบบมีมุมอ่อนหวานขึ้นมาแล้วก็แบบเออ
มุมอ่อนหวาน
เราเราไม่เคยเห็นไงเราแบบว้าวว่าแบบเฮ้ยโหใบเฟิร์นมัน
โอ้โห
หวานได้ขนาดนี้เลยเหรอเออเราก็ยินดีกับเขา
เออมีแซวเขาบ่อยนะ
โซเชียล
ถ้าถ้าอยู่แบบไกลกันอะแซวกันได้แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆแซวแล้วโดนทุบ
อ๋อแต่เรา
ไม่ค่อยกล้าแซวใกล้ๆแล้ว
ไม่แต่มาร์ทไม่เคยฟันเขาเลยนะถ้าอยู่ด้วยกันน่ะ
เรายอมเขามากกว่าอืม
เออ
คงไม่กล้าทุบเขากลับหรอก
แต่คำพูดของเขาของเรากับเขาต่างกันมากเลยเวลาเขาพูดกับเราอะ
ครับ แบบ
มึงคือ
ต่างยังไงเออ นั่นแหละก็เอาเอาสบายใจเขา
เรารู้สึกว่าน้ำเสียงก็ต่างกันไหมคะเวลาที่เขาคุยกับเรากับ
กับพูดกับน้องนาย
ผมมาชินคือผมอะอยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กไงแล้วก็เขาก็พูดอย่างนี้กับผมอยู่แล้วแต่ว่าแบบตอนที่ได้ยินเวลาเขาคุยกันเออน้องนายช่วงแรกๆหูหูฟังนะ
อ่าอ่า หูฝาดเหรอ
รู้ฝันหรือเปล่า
เออมันแบบ ขนลุกอะ
เออ จริงๆถ้าเราได้เจอน้องนายเราอยากจะฝากอะไรน้องนายไหมหรือว่า
อยากจะ
เตือนให้ระวังอะไรไหม
เออ
จริงๆ
ให้ระวังอะไรไหม
จริงๆก็มีเจอแต่แต่ผมว่าเขาเขามี มันเป็นเรื่องของเขามากกว่าให้เวลาเขาเรียนรู้กันแล้วเขาก็ให้ให้ไปเรียนรู้กันเองเจอกันเองอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เตือนอะไรนายหรอกครับ แต่เราก็แบบมุมเราก็เรารู้สึกว่านายก็เป็นน้องที่น่ารักเป็นคนสุภาพแล้วก็มาเจอเราทุกครั้งเขาก็น่ารักกับเราเสมออะไรเงี้ยก็
อืม
happy happy เราก็ดีใจด้วย
อืมอ่ะแล้วมีอะไรอยากจะแบบว่าคุยกับเพื่อนเราผ่านสื่อไหมว่าเออ
บอกตรงนี้เลย
ความในใจของเราที่มันสามารถพูดได้เลย
เอ่อผมว่าคนสงสารผมเยอะนะแต่ว่า <laughs> อย่าไปคิดมากเพื่อนผมตีผมจนชินแล้วแหละไม่เป็นไรครับ
เออเออจริงๆเราดีใจไหมกับสิ่งที่แบบว่าตอนนั้นนี่ใบเฟิร์นแทบจะไม่มีข่าวเรื่องความรักเลยพอวันนี้เขามีแล้วเขาแบบเต็มที่ใส่เต็มร้อย
ดีใจอยู่แล้วคือคือจริงๆในวงการแบบเพื่อนเพื่อนซีเราเราก็มีไม่เยอะนะเออแบบเพื่อนซีซีที่เจอกันบ่อยอะไรเงี้ยใบเฟิร์นก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เราเจอกันบ่อยแล้วแบบณวันเนี้ยเขาเขามีอะไรที่มัน happy เราก็แบบเออดีเราผมเป็นเหมือนประชาชนเลยที่ได้เห็นเขาเราก็แบบ happy ยินดีกับคู่เขาไปด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้มันราบรื่นแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรค ไปให้ได้อะไรเงี้ย